ค่ะ สวัสดีแฟนๆรายการทุกท่านนะคะ อ้าว เรามาต่อกันนะคะที่อุทยานเขาหินงู อันนี้จะเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะที่ตุ๊กพามาเที่ยวที่ถ้ำจีนแล้วก็ถ้ำจามนะคะ จะเป็นถ้ำแรกที่ลงมาจากตรงอุทยานเขาหินงูนะคะ แล้วก็จะจะมีถ้ำนี้จะมีทางขึ้นไปด้านบนนู่น อ่ะสำหรับเขามีนะคะ บอกว่าถ้ำจีนเนี่ยถ้ำจามเนี่ยเขาบอกว่าถ้ำจีนอ่ะจะอยู่บนไหล่เขานะ สูงขึ้นไปเนี่ยหกสิบเมตรนะ พอเราเห็นตรงนี้แล้วเราต้องมาเตรียมร่างกายแล้วก็ต้องดูแล้วว่าไหวไม่ไหว แต่ตุ๊กดูแล้วว่าหกสิบเมตรอ่ะ อันเนี้ยไหวแน่นอนสำหรับตุ๊กไหวนะคะ แต่ถ้าใครไม่ไหวก็อาจจะรออยู่ข้างล่างก็ได้ โดยเขาบอกว่าข้างบนน่ะที่ถ้ำจีนน่ะจะมีภาพพระพุทธรูปแบบเป็นปูนปั้นนะคะ ประดับอยู่บนผนังอ่ะสององค์ แล้วก็องค์ที่อยู่ด้านในเนี่ยจะเป็นพระพุทธรูปปางปฐมเทศนานะคะ ส่วนองค์ด้านนอกเนี่ยจะเหลือเพียงแค่ครึ่งองค์แล้วนะ โดยเขาบอกว่าสันนิษฐานว่าแต่เดิมเนี่ยสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยทวาราวดีเลยนะคะ ราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสาม แล้วต่อมาเนี่ยก็ได้ถูกดัดแปลงโดยเอาปูนเนี่ยไปพอกไว้เป็นศิลปะแบบอยุธยา ส่วนถ้ำจาม ถ้ำจามเนี่ยจะอยู่ทางด้านตะวันตกของถ้ำจีนเนี่ยสูงขึ้นมาอีกนะ โดยถ้ำจามเนี่ยข้างในก็จะมีภาพสลักบนผนังทุกด้านเลยนะคะท่านผู้ชม โดยเฉพาะผนังด้านทิศเหนือจะมีภาพสลักตอนมหาปาฏิหาริย์หรืออันนี้ทุกอ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ยมกะปาฏิหาริย์ที่เมืองสาวัตถีนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าประกอบไปด้วยพระพุทธรูปเนี่ยแสดงปางต่างๆ โดยเฉพาะพระพุทธรูปปางสมาธิแล้วก็ปางแสดงธรรมท่ามกลางผลผลมะม่วงมีผลนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นที่นิยมที่เขาทำกันมากเลยในสมัยทวาราวดีนี่แหละ โดยเขาจะมีเป็นภาพสลักหินแล้วก็จะมีพระพิมพ์นะ แล้วก็สำหรับการสร้างภาพตอนมหาปาฏิหาริย์เนี้ยได้รับอิทธิพลเนี่ยมาจากเรื่องพุทธประวัติในอรรถกถาภาษาบาลีนะคะลัทธิหินยาน ในส่วนผนังด้านใต้อะแล้วก็ผนังด้านตะวันออกอ่ะจะเป็นรูปบุคคลปูนปั้นขี่คอซ้อนกันขึ้นไปนะ ส่วนผนังด้านทิศตะวันตกค่ะท่านผู้ชมค่ะจะเป็นภาพพระพุทธรูปปางไสยาสน์ค่ะ เหนือพระพุทธเป็นลวดลายปูนปั้นรูปต้นไม้เขาสันนิษฐานว่าเป็นต้นสาละวันก็คืออาจจะหมายถึงเรื่องราวในขณะเสด็จสู่มหาปรินิพพาน ก็เลยนับว่าเป็นพระภาพพระพุทธรูปปางไสยาสน์ที่เขาบอกว่าเก่าแก่ที่สุดเลยนะ เท่าที่พบที่ประเทศไทยเราเลยค่ะ นี่ก็คือเป็นข้อมูลของที่เขาบอกไว้ทางขึ้นถ้ำนะไปถึงเวลาแล้วที่เราจะลุยขึ้นด้านบนกันนะคะไปค่ะ นี่ ระหว่างที่เราเดินมาจากจุดจอดรถตรงนู้นนะ เมื่อกี้ที่เราเห็นฝูงลิงที่เขามา ตอนนี้ฝูงลิงตรงเนี้ยจะกระจัดกระจายไปแล้วจะไม่เยอะแบบเมื่อกี้แล้ว คือตุ๊กมาช่วงที่มันมีมีคนอ่ะเขาเอาอาหารลิงอ่ะมาให้ลิงตรงนั้นแหละ แต่ตอนเนี้ยทางขึ้นตรงเนี้ยลิงน้อยแล้วนะ อันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ แล้วก็ลิงที่นี่อ่ะปลอดภัยไม่กัด ไม่มาไม่มายุ่งกับคนอ่ะ ถ้าคนแบบว่าไม่เอาอาหารให้เขาเขาก็ไม่มายุ่งนะ แต่ว่าเขาจะมาปีนรถอ่ะ อันนี้ปีนอ่ะมาค่ะ ฟิตฟิตฟิตมาค่ะ มาค่ะท่านผู้ชม เราขึ้นมาได้สักนิดเดียวนะ นู่นนะคะ จะมีศาลาให้พักนะคะ เผื่อว่าใครเหนื่อยตรงนู้นนะคะ ตอนนี้เริ่มรู้สึกแล้วว่าหายใจเร็ว <laughs> แล้วก็เลือดสูบฉีดเร็วนะคะ ไปไปต่อค่ะ สู้สู้สู้ใครมาไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าตุ๊กมาไหวทุกคนก็ต้องมาไหวเหมือนกันแหละ อ่าท่านผู้ชมคะ เราขึ้นมาใกล้จะถึงแล้วนู่น จุดหมายของเราอยู่ด้านบนนู้นนะคะ นี่ ใกล้จะถึงแล้ว เหลืออีกอึดใจเดียว นี่นะคะ ถ้ำก็อยู่ด้านบนตรงนู้นนะ สองถ้ำเห็นไหมจะมีถ้ำสองถ้ำเราจะเข้าไปทั้งสองถ้ำนี้นะคะ ส่วนจุดที่ตุ๊กยืนอยู่ตรงเนี้ย ถือว่าเป็นจุดที่เรามาพักเหนื่อยก่อนที่ตุ๊กจะมายืนเนี้ยมันจะมีศาลาอยู่ศาลาหนึ่งจะเป็นจุดที่ไปนั่งพักได้ แล้วก็ไปชมวิวมุมสูงของจังหวัดราชบุรีได้ตรงด้านนู้นนะอ่ะกล้องลองแพนไปนิดนึงนะคะ นี่นะ ตรงนี้มันก็จะเห็นวิวทิวทัศน์นะ แต่ว่าตรงเนี้ยด้านเนี้ยต้นไม้มันจะเยอะหน่อย ไม่เหมือนด้านที่อยู่ตรงศาลาด้านนู้น ด้านนี้มันจะเต็มไปด้วยต้นไม้แล้วก็ภูเขาหินปูนนะคะ ส่วนด้านที่อยู่ตรงศาลาที่กล้องจะแพนไปถึงอ่ะ ตรงนั้นจะเห็นวิววิวของเมืองราชบุรีเหมือนกัน จะอยู่ตรงด้านหน้า ใครที่ขึ้นมาก็คือสามารถมาพักเหนื่อยได้ตรงศาลาที่เห็นนั่นนะคะท่านผู้ชม ก็คือเดินขึ้นมาไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะ ชิวๆอ่ะ ใครก็ขึ้นมาได้ อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องห่วงเลย อันนี้ตุ๊กรับรองนะคะ แล้วก็ลิงไม่มีเลยนะ ตรงนี้จะมีเฉพาะตรงด้านล่างเท่านั้น ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นกันต่อนะคะ ไปค่ะ อ่าท่านผู้ชมเราขึ้นมาถึงถ้ำแรกแล้วนะคะถ้ำแรกนี่น่าจะเป็นถ้ำจีนนะคะ นี่ด้านในถ้ำค่ะท่านผู้ชม ด้านในถ้ำจะ มีพระพุทธรูปนะคะประดิษฐานอยู่ตรง ด้านหน้าเลยนะคะส่วนของทางเข้าเดี๋ยวเราเข้าไปกราบนมัสการกันค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะจะมี พระพุทธรูปอยู่ที่ผนังถ้ำนะคะ สององค์นะคะนี่ที่เห็นอยู่นะคะ ส่วนด้านในเนี่ยจะมีทางขึ้นไปนะแต่ว่าตุ๊กไม่ได้เข้าไปนะคะ คือเขาจะเป็นทางที่แบบว่า เขาไม่น่าอนุญาตให้ขึ้นอ่ะมันจะเป็นทางที่แบบว่าสูงชันขึ้นไปด้านในนะคะเราจะเข้ามานมัสการพระพุทธรูปที่แค่ที่ตรงนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเราจะไปต่ออีกถ้ำหนึ่งค่ะไปค่ะ อ่าท่านผู้ชมคะอันนี้เรามาถึงทางเข้าอีกถ้ำนึงแล้วอันนี้คือน่าจะเป็น ถ้ำจีนใช่ไหม ถ้ำจามนะคะอันนี้คือเป็นถ้ำจามถ้ำจามตรงจุดนี้จะสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของจังหวัดราชบุรีได้ได้กว้างจริงๆนะคือด้านนู้นที่จะเป็นซอกเขาเห็นไหมคะอันนี้จะเป็นเห็นเห็นมุมเลยว่ามันจะเป็นเมืองที่ที่อยู่ระหว่างซอกเขาด้านนู้นนะคะอันนี้วิวสวยมากแล้วก็ลมบอกเลยว่าลมเย็นมากๆนะแล้วก็ด้านนู้นฝั่งขวามือนะคะจะมีถ้ำอีกถ้ำหนึ่งทางเข้าถ้ำอ่ะ ตูไม่แน่ใจว่าเขามีทางให้ขึ้นไหมแต่ว่ามันมีเหมือนกับว่าเป็นหิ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 นน่ะตรงนู้นถ้ำจะใหญ่นะคะนั่นที่เห็นนะคะ แต่เราเราไม่ได้ไปนะเพราะว่า น่าจะยังไม่มีเป็นทางขึ้นสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะอ่าให้ดูวิวบรรยากาศของจังหวัดราชบุรีมุมสูงจากตรงหน้าถ้ำตรงนี้นะคะ อ่าเราพักเหนื่อยรับลมเย็นๆกันแล้วนะคะตอนนี้แหละตุ๊กจะพาเข้าไปที่ถ้ำจามนะนี่ค่ะท่านผู้ชมคะมาค่ะ อ้าวท่านผู้ชมคะตุ๊กเข้ามาที่ถ้ำจามแห่งนี้แล้วนะ จากที่ตุ๊กเข้ามานะ สัมผัสได้เลยถึงลมเย็นๆที่นี่นะคะ ที่นี่จะมีจุดเด่นเลยก็คือด้านนี้ค่ะท่านผู้ชม จะมีเป็นช่องช่องลมอ่ะจะมีช่องลมอยู่สองช่องนะ นี่นะคะที่เห็นนะ นี่ อันนี้จะเป็นช่องลมที่ใหญ่หน่อย แล้วก็จะมีอีกช่องหนึ่งคือด้านนู้นนะคะ ด้านในด้านนู้น ถือว่าจะจะเป็นลักษณะเด่นเลยของถ้ำจามแห่งนี้นะคะ สภาพภายในถ้ำแห่งนี้ถือว่าสวยงามนะ นี่นะคะ จะกว้างกว้างกว่าถ้ำจีน ด้านในมันจะมีทางเข้าไปอ่ะแต่ตุ๊กคิดว่า คือเขาไม่น่าอนุญาตให้เข้าไป แต่ว่าจะพาไปดูตรงตรงด้านนู้นนิดนึงแล้วกันนะคะมาค่ะ นี่เราอยู่ตรงช่องลมอีกช่องหนึ่งแล้วนะคะ ส่วนด้านในนี้แหละมันจะมืด จะเข้าไปไม่ได้นะ ช่วงเวลาที่ตุ๊กมาตอนนี้คือสี่โมงเย็นด้านในมืดมากนะคะ ถ้าบอกว่าไม่มีไฟส่องนี่คือไม่เห็นอะไรเลยด้านในอะค่ะ เดี๋ยวให้กล้องมาดูนิดนึงแล้วกันนะคะ ว่าด้านในเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ ด้านในนะคะ ที่เรามองเห็นไปนี่คือว่าไม่รู้ว่าทางมันจะเป็นยังไงบ้างอันนี้คือตุ๊กก็ไม่กล้าเข้าไปนะคะ ตุ๊กจะมาแค่ตรงด้านหน้าถ้ำแล้วก็ให้มาดูบรรยากาศของถ้ำที่นี่ว่าคือว่ามีลักษณะคือสวยนะคะ สวยแล้วก็ใหญ่กว่าถ้ำจีนเมื่อสักครู่นี้นะคะ ป่ะ อันนี้คือถือว่าเราพามาเที่ยวตรงถ้ำจีนแล้วก็ถ้ำจามเป็นสองถ้ำแรกที่อยู่ตรงทางที่ลงมาจากอุทยานเขาหินงูนั่นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตุ๊กจะพาไปเที่ยวถ้ำอื่นๆต่อ แต่ต้องดูเวลานิดนึงเพราะว่าตอนเนี้ยที่ตุ๊กมาถ่าย ตอนเนี้ยมันสี่โมงเย็นแล้ว ไม่รู้ว่าตรงส่วนอื่นนะคะ มันจะขึ้นไปอ่ะสูงกว่านี้หรือเปล่า ถ้าสูงกว่านี้คือว่ามันต้องใช้เวลาในการเดิน อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงแล้วกัน เดี๋ยววันนี้ตุ๊กก็ต้องจบรายการตรงถ้ำจามแห่งนี้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็ฝากติดตามชมคราวหน้า ว่าตุ๊กจะได้ไปถ้ำที่เหลือของที่อุทยานเขาหินงูไหม หรือถ้าบอกว่าไม่ได้ไปยังไง โอกาสหน้าตุ๊กจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปเยือนทุกๆถ้ำของที่นี่แน่นอนวันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ